านกูก็เกิดจริงแล้วนะพ่อแม่ศักนินรัตนาวัฒนา
อี อย่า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 มึงอย่าอย่า
ป้า
ดานมโนด
มาคอม
ไอ้มึงเอายังไงมึงเอายังไงมึงเอายังไง
ป้ามาคอม
กูไม่คล้อง
ให้ยี่สิบ
มึงอย่านะมึงอย่านะ
กูไม่เอา
เอาเป๋าตังค์ไปไหนเดี๋ยวให้
เอาเป๋าตังเผา
เอาเนะเอาของกูไปนะมึงก็ตายกันเร็วอ่ะ
หรือมึงจะเอาอ่ะมึงจะเอากับกูเปล่าอ่ะมึงไอ้มึงจะเอาเลย
ตังอยู่เป๋าตังค์
มึงเอาไปกันนี้นะเดี๋ยวชีวิตจริงอะพระก็รู้หมดทุกอย่าง
ป้ามาอ่ะ อ่ะป้า อ่ะป้าป้า
ป้าตังอ่ะตังอ่ะป้าตัง
เนี่ยมากันแล้วนะ
ป้าเร็วเออ
ป้าตังอ่ะเอามา
เอามาเรียมา
อ่ะมามานั่งก่อน
อ่ะนั่งนั่งก่อนนั่งนั่ง
เอามาสิกู
อ่ะนั่งครอบให้เลย
นั่ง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 
จะเก็บมามา
อ่ะนั่งครอบให้เลย
นั่งนั่งนั่ง
มา
นั่งครอบให้เลยโอเค
เอ้ยโอ้ย
มาเอามาสิ
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เอาเดี๋ยวให้เดี๋ยว
โอ๊ย กูไม่
นั่ง
นั่งครอบ
คอมแล้วนะ ถ้าอย่างนี้นะ ทำกูอย่างนี้เดี๋ยวชีวิตจริงเกิดขึ้นแล้ว
กี่ กี่ เอ้ย
นั่งครอบให้ยี่สิบไง
เออป้ายี่สิบเอ้ยเมื่อกี้แกคอมแล้วจ่ายก่อนจ่ายก่อน
มึงเอากูเนี่ย
อ่ะอ่ะเขาจ่ายเนี่ยเขาจ่ายเนี่ย
เดี๋ยวจ่ายจ่ายก่อนจ่ายก่อนแกคอมแล้วจ่ายก่อน
มึงนะนะกูเฉยแล้วนะเดี๋ยวตำรวจมา
อันนี้ค่าคอม
อ่ะค่าคอม
จับกูนะ
อ่ะค่าคอมก่อนยี่สิบ
เดียวยี่สิบเนี่ย
เอากระเป๋าตังค์กูมาสิ
ค่าคอมก่อนยี่สิบ
ก็เดี๋ยวให้ไง
มึงเก็บไปกูไม่เอามึง
เอามานี่มานี่เออเอาใส่นี่เลย
อ่าอ่าค่าคอมอ่าใส่นี่ไปยี่สิบก่อนคอมแล้วยี่สิบคอมแล้ว
เออ
ท่านี้นะไอ้เฮียเนี่ย
ยี่สิบ คอมอีกคอมอีกยี่สิบ
กูจะบอกเจ๊จุกเจ้าวัฒนาดานายมาโนด
เอามาคอม
คอมอีกยี่สิบ
โอ๊ ย
จะคอมไหม
คอมไหม
เนี่ยเนี่ยมากันแล้ว
จะเอาเปล่า
เอามาเนี่ย
เอามาคอมไปเดียว
อ่ามามาคอมคอม
ไปเดียว
แล้วมึงจะไปไหนล่ะ
คอมเฉยๆไม่ได้ไปไหน
เออก็พาขี่ไง
ก็กูไม่คล่อมมึงอะ
นายก็ไม่ให้นะ
เออ
แล้วมึงมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่ศักนินมาทุกอย่างพระพระบอกว่าจัดสรรแล้วนะ
เอาเร็ว
แล้วอะไรล่ะ
เอา
ก็ให้ให้เป๋าตังค์คืนไง
เออ
เฮ้ยไอ้ปากพูดอย่างนี้นะ
คอมละยี่สิบเร็ว
เอาเบิร์ตจะได้ไง
เดี๋ยวเขียนก่อน
อ่ะมึงเอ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 งเขียนเดี๋ยวให้รัตนาคอม
ไอ้เขียนก่อน อ่ะ
อ่ะ
อาจจะคอมอะไร
ป้า
อะไร
ดูนะฮะ
มึงทำอย่างนี้เลยมึงนี่โดนพี่โนดพี่ศักนินเอา
ดูนะ เขียนยังไงวะ
เดี๋ยวผมเขียนเอง
แน่เลย
อ่าไม่เป็นไร
กระแทกหน้าปารัตตาเลยว่ะง่ายดีว่ะ
มันก็แทกกูสิ
อ่า
อ้าวอ้าว
อ่าเป็นไง
มือกูจะเฉือนหน้ามึงจะบิดเลยนะ
อ้าว อ้าวอ้าว
รถมันแต่งเพื่ออะไรวะงงมาก กูงงกับมึงว่ะ เฮ้ยป้าตีเขาเรื่องอะไรอ่ะตีเขาเรื่องอะไร
อะไร
เฮ้ยบอกจะกระแทกหน้ากูตะกี้นี้นะ
ตีตีผมเลือก อ๋อไม่ใช่กระแทกหน้ารถ เฮ้ยตีตีกูเพื่ออะไรวะ
เออ
ผิดอะไรเนี่ย
อะไรไงวะตัดตั้งไงวะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้หน้า
มารัตนาเข็นดิเข็นให้หน่อย
อ่า ป้าเขียนหน่อย
มาเข็นให้หน่อย
มึงไม่ต้องใช้กูนะไอ้หน้าหีหน้าควายหน้าควย
เอา
เดี๋ยวพี่โน่ก็เกิดขึ้นแล้ว
เอาเอา
เดี๋ยวชีวิตจริงพระจัดสรรแล้วนะ
มารัตนาช่วยเข็นหน่อย
มาสิมามา
ป้า
ไม่ใช่ช่วยเข็นหน่อย
ขอให้ช่วยเข็น
มาใช้กูทำไม
มันลื่นก็มันไม่ติดนะ
เฮ้ยมึงมาอยู่บ้านกู
แล้วทำไงเบิร์ต
อยู่นั่นแหละไม่ต้องอันนี้ติดติด
ทำไมเดี๋ยวตำรวจก็มากันเต็มแล้ว
ดูรถดูรถมานะฮะเพื่ออะไรไม่รู้
แป๊บหนึ่ง
เพื่ออะไรไม่รู้กูงงกับมึงมาก ต้องดูไหมต้องดูไหม เบิร์ตต้องดูไหม อ่ะอ่ะ
เลย
อันนั้นเขาเข็นรถไอ้นี่จับ
นี่แหละพระดวงใจแล้วมึงไม่ใช่
ต้องเข็นรถแล้วนะ
ได้ได้ได้
ชีวิต
เอาลองดูลองดู
เดี๋ยวพูดถึงพี่โนดกับพี่ดนัยมากันแล้ว
ลองเข็นดู
ให้หมอปลาเข็นแล้ว
โอเคเข็นยังไงวะเดี๋ยวก่อนไอ้ตัวมึงใหญ่เลยสัตว์
อ่ะ
เอา
เข็น
เจริญพรนี่อ่ะ
โอ้มาแล้วเว้ยมาแล้ววอกวอกวอกแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ป้าจ๋า ป้าจ๋าไม่ช่วยเขาดูเลย
จะติดละจะติดละ
ป้ามาช่วยผมเข็นหน่อยมา
เอาเรื่องเห็นละ
กูไม่ช่วยนะกูจะตายแล้วเนี่ย
เร็ว อาจะตายขาววัดไหนมา
ไอ้สัตว์
เอาจะตายเอาหนึ่งต้องทำ
ชีวิตจริงจะเกิดแล้วเนี่ยนะจากจริงเกิดเลย
กูว่าไม่ติดเว้ย
มันมันสั้นไป
เฮียกูก็หอบแดก
พระจ๋าดวงใจให้หมด
โอ้โหโดนเข็นรถ
เยอะๆเลยค่ะ
อ่ะมึงลองลองลองตามไป
บางคน ทุกคนนี้ไปให้หมด
ทำไมเฮีย ไอ้เฮียเพื่ออะไรไม่รู้มัน
เดี๋ยวไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เอาเอาไปนี่ไปนี่ เอานี่เอานี่เอานี่
นะ
ไปนี่นี่ ไปไปเอาไปเอา เอาไปเอาไปเอาไปเอา
มามานะ
เอาวางเอาวาง
ปิดดิเอาลูก
เอาวาง
เอาวางเอาวางเดี๋ยวตำรวจมาแอบยิงอย่างนี้แล้ว
เอาลงเอาลง เอาลง เอาไป อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ อ่ะ อันนี้ป้าไปยี่สิบเนี่ยปิดปั๊บให้เอาให้เลยเนี่ย ปิดเนี่ยปิดคันเร่งเนี่ย
จะปิดทำไมล่ะ
ไม่ไม่ต้องทำอะไรจับเฉยๆเนี่ยอ่ะแบบเนี้ยอ่ะ
ไปแล้วปิด มา ทางนู้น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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้กับกับกับทางนี้ป้า
อันนี้อันนี้
ทางนี้
ไม่ใช่จับนี่
นะ
ตัดแทงนี่
จับนี่
ไม่เรา
ไปทางนู้น
มาแล้วเลย
มามา
เฮ้ยมึงทำอย่างนี้นะ
เอาเปล่า
เดี๋ยวพี่โนมีในเกิดจริงแล้วนะ
เอาเปล่าได้เปล่าเอาเลย
เอาเอามาปิดเร็ว
กูปิดไม่เป็นแล้วนะ
เอาเอาเอา มาดิ มาดิมาดิ มาจับมือ
มือมือมือมามือมาเอามือมา
จับมือ มาจะสอนให้
จับให้ เราจะสอนจะสอนจะสอน
ทำไมอะทำอย่างนี้นะ
จะเอาเปล่า
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักดินมานะ
เอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่ใช่อย่างนี้เลย
เอามือมือมือมาดิ
เอามือจับมือจับ
มือมาโทษโทษโทษนะกล้องกล้องมาดิกล้องปิดมามาดิมาดิ
จับเลย จับนี่จับนี่อ่ะ
มาปิด
อ่ะ
ปิด
อ่ะ
โอ้ยดังมากเลย
โอ้ยโอ้ย
เอาอย่ายิงเขาจับเฉย
โอ้ยดังมากมือสั่นเลยเนี่ย
มันดันมันดันอยู่นี่เอาแล้วจับ
เอาดิ จับมาเอาเร่งเร่งเร่งนี่จับดิ
โยมานี่โย
จับดิ เฮ้ยเฮ้ยเออนี่เออมานี่
อ่าไปเลย
เอา กำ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 
กำนี่
ทำทำไม
กำนี่กำนี่ป้ากำนี่
เออ
ไปเลย ป้าไปไหน ให้ดีกว่า เฮ้ยดีกว่า บิดไปที่บ้าน
มาหมดแล้วกูมาหมดแล้วเนี่ย คนบ้านใต้
มา
มาเร็วมาเร็ว
มามาตาม
มานี่มาบิดบิดอ่ะ
ตามนี่มานี่
มาเร็ว
เร็วเร็วไปจับที่ก่อน
มาเร็ว เร็วเร็วอ่ะ
จับจับ
แล้วมึงให้จับทำไมล่ะ
ให้บิดบิดให้ยัง
ก็จับปิดไง ฮะปิดจับ
บิดเลยบิดเลย
จับตรงนี้ดิ
อย่าให้ตังค์ให้ตังค์แล้วให้ตังค์แล้ว
จับนี้เอาเอานี้
อ่าบิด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 
นี่อ่ะบิดเลย
มาเร็ว
เอาไปนั่งรถมานั่งรถอ่ะ
กูไม่นั่งหรอกกูไม่นั่ง
อ่ะบิดอ่ะบิดได้ปะ
มา เอา วาง
โอ๊ยมาแล้วนั่นมา
เอาทิ้งวางมา
เร็วมาแล้วนะมาอยู่เร็ว
ทิ้งวาง ให้ผมไม่ได้ เอาเร็ว
พวกมึงจะ
ปล่อยรถปล่อยรถปล่อยรถจะออกแล้ว อ่ะปล่อยรถปล่อยรถ
เอาพี่
บิดเอา เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย สี่สิบแล้วสี่สิบแล้วสี่สิบแล้วบิดอีก อ่ะหกสิบแล้วหกสิบแล้วหกสิบแล้ว
นี่เป็นกำกำ กำกำ
หกสิบแล้วหกสิบแล้ว
มามากำกำก่อนกำเนี่ย
กำแรงๆ
กำแล้วบิดนี่
ดีแล้วชีวิตจริงแล้วกูจะคุยกับตำรวจเยอะเลย
เฮ้ยกำเลยเฮ้ย เฮ้ย
ไปเร็วมาเร็วจับเอาเร็ว
เอาเลย เอาเอา
เอา เอาจับมา
เอาเอากำก่อน กำแน่นกำแน่น
แปดสิบแล้วแปดสิบบาทแล้วแปดสิบบาท แปดสิบบาทแล้วแปดสิบบาทแล้ว แปดสิบแล้ว
กำไง
เอาอีก เออ
ตายเร็วอ่ะ
แปดสิบบาทแล้วมาเร็ว
เอากำ
เอาอีก ร้อยหนึ่งแล้วร้อยหนึ่งแล้วร้อยหนึ่งแล้ว ร้อยหนึ่งแล้วครับร้อยหนึ่งแล้วร้อยหนึ่งแล้วร้อยหนึ่งแล้ว
ทีนึงทีนึง
เอาอีก
เอา เอาปิด
เอา
ปิดได้ตังค์
บิดบิด หนึ่งร้อยบาทแล้วหนึ่งร้อยบาทแล้ว
ปิดได้ตังค์
บิดอีก
โอ้
ปิดได้ตังค์ป้า
บิดได้ตังค์บิดได้ตังค์
มึงมาสอนกูอย่างนี้ได้ไงกูจะปวดมือแล้วเนี่ย
บิดได้ตังค์ เอาอีก อ่ะหนึ่งร้อยแล้ว อ่ะร้อยหนึ่งเหรอ
ได้
อ่ะจับกลับไปนะเอาแล้วหนึ่งร้อยแล้วนะ
ลงความดัน พอแล้วของของพี่เอาพอแล้วให้เบอร์หวยไปพอแล้วอันนี้พอแล้ว